เอา
เอาเอาดิ
วิ่ง
เอาไปดิ
วิ่งไปทางนู้นอ้าวไปทางนู้นมั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวรัดคอ ไม่เอาไม่เอา
เอาเอาหน่อย
อ้าวไปวิ่ง
เดี๋ยวรัดคอ
เอาอีกเอาอีกเอาเอาอีกหน่อย
ป้าปอก็ต้องวิ่งไปทางนู้นสิ ทางนี้มันชน
อะยกมือขึ้น ยกมือขึ้น เออ เข้าไปที่คอ
อ่ะ วิ่ง
เออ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 
อือ
ขอไปทางนู้นเหรอขอไป
อือ
ขอไปทางนู้น
อ่าอ่าเขาจะไปทางนู้นอ่ะไป
เอาไป
เออเออหาไปไหน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะป๊าฝึกนักบอลขั้นพื้นฐานเหรอ
ไม่รู้
เออ
อือ
ขอไปหน่อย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 เออ
เฮ้ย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 เอาสู้ดิ วิ่งไป วิ่งไปให้ได้ เอาไป
เดี๋ยวหัวโขกป้ง
โอ้โห
ตัวเอาเอาเอา
เอาไม่เอาแล้วเหรอเอามา เอามา
เอาอีก
เอา
เอาอีก
เดี๋ยวบอกไม่เอาเดี๋ยวเอาอีก
จะหาว่าอยู่
เอาอีกเปล่า
นี่คืออะไรเนี่ย
เอาวิ่งไป
เออเออเออเอาอืดเอา
เออออกแรงอืออืออ่ะอือขึ้นอือ
ไปทางโน้นไปทางโน้น
เอาไปสิไปสิไป
ดูกระดาษมันมู
เอาไปวิ่ง จึกกระจักปืดปูดอ่ะ
อ๋อจะเล่นรถไฟอ๋อไม่ดึงแล้วใช่ไหม
เอา จึกกระจักปืดปืดอ่ะไป
อ๋อไปไปอ๋อเล่นรถไฟแทนละเอาไป
ดูดูหน่อย เอาเอาเอา
เอาตกลงเอาไง ให้พ่อดึงหรือไง
ถ้าอันนี้เอาอันนี้ดีกว่านะ
เอาอันนี้อันดีกว่าเอาไปเอา
เออไปดึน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 
จึกกระจักจึกกระจักปูนปูนอ่ะปูนปูนอ่ะไป
เรียกหมา
เดี๋ยวพี่หมาเลยเหรอบุญปุน
อ้าว ถึงยัง
ถูกแล้ว
ถึงแล้วเอาจอดเออเติมพลัง เติมพลังไหมหกปะเนี่ย
เดี๋ยวหมา
เอาอะไรลูก
มากระดาษไปดู
เออจึกกระจักจึกกระจัก
เดี๋ยว
โอ้เอาพี่หมา
เอา อูไปทางโน้นเอ๊
เอาพี่เอาเอาพี่หมาไปเที่ยวด้วยใช่ไหม
ดุมดุม
เอาไป
พัฒนาการล้ำเลิศอ้าวพาพี่หมาไปแล้วแล้วให้ไปจอดที่ไหน
เอาเอาที่ทางโน้นอ่ะ
อ่า ไปจอดที่ทางโน้น
ไปเอานี่ลืมรถไฟนี่ นี่นี่ เอาแล้วไม่ถือรถไฟไปด้วย
อ่าแล้วไม่ฉึกฉัก เออไปฉึกจักจึกจักจึกจักปูนปูน
เออเอาไป เอาจอด
จึกกระจักจึกกระจักปูนปูนอ่าถึงแล้วชานชาล
เอาไปดู
เอาจอดเอาพาพี่หมาเข้าที่
า อ่า ส่งพี่หมานอนอ้าว
เออจอดเอาพาพี่หมาเข้านอน เออ
เก่งมาก.